ค่ะก็ World Fashion นะคะก็ก็ก็รู้สึกดีใจค่ะ มาเดินเดินค่อนข้างเยอะมากเลย <laughs> ยาวมาก
อ่าจริงๆหน้าอย่างนี้เรามีสไตล์การแต่งตัวยังไงบ้างคะส่วนตัวคิมเอง
หน้าอย่างนี้เหรอคะหน้า summer เหรอคะก็คงจะเป็นแนวแบบใส่สบายๆอะค่ะ ถ้าเป็นกางเกงยีนก็คงจะไม่ค่อยใส่แล้วค่ะ ช่วงนี้เพราะมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่เสื้อผ้าที่มันพลิ้วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีเตรียมเสื้อผ้ามาเยอะขนาดไหนกับ summer นี้คะคิม
ไม่ได้เตรียมอะไรส่วนมากก็ใส่เสื้อผ้าที่เขาเตรียมไว้ให้อ่ะ
อ๋อเรามี plan ที่จะทำสีผมรับ summer ไหมแบบว่าหลายคนแบบว่าทำสีผมทำทรงผมใหม่อะไรอย่างนี้
อืมทำไม่ได้อ่ะติดติดพรีเซนเตอร์ใช่ก็เลยติดละครด้วย
อ๋อติดละคร
จะมีขายเซ็กซี่รับ summer ไหมคะคิม
เซ็กซี่เซ็กซี่ประมาณไหนอะคะพี่หมู
สปอร์ตก็ได้อะแนวสปอร์ตหรือแบบว่าโชว์นิดนึงอะไรอย่างนี้
ถ้าบิกินี่อะคงไม่อะแต่ว่าแต่ว่าถ้าแบบคลายร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าให้ให้เปลี่ยนลุคตัวเองนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีแต่ว่ายังไม่ได้มีติดต่อมานะคะ
อืมค่ะอ่ะคิม
กับบิกินี่
อ่ะนะ
คือถ้ากับบิกินี่เองเนี่ยคือที่ไม่ไม่รับเพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าหุ่นตัวเองไม่ดี <laughs> คือไม่แล้วค่ะคือเป็นคนที่ขี้อายอะค่ะคือถ้าโชว์เยอะไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มั่นใจก้นไม่มั่นใจต้นขา
จริงก็ผอมลงเยอะนะคิมอ่ะ
แต่มันก็ยังมีส่วนที่แบบเรายังไม่พึงพอใจกับหุ่นเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าใครอยากจะดูหรอก
มีแรงบันดาลใจไหมคะที่จะแบบว่าอยากออกกำลังกายแล้วแบบฟิตหุ่นอะไรอย่างนี้
มีมีมีหลายคนเลยค่ะพี่ๆในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรานะเพราะว่าเมื่อก่อนตอนนี้เขาวัยรุ่นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็แต่งตัวเขาก็แบบไม่ได้ไม่ได้ตัวเล็กกันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้คือแบบหุ่นเสียเป๊ะมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเออเราก็ต้องทำได้สิ
อืมค่ะอ่ะคิมเบอร์ลี่จ๋าเหมือนล่าสุดเนาะมีพี่อนันดาออกมาแซวว่าให้ฉายาเราเป็นนางเอกปากเบี้ยวแล้วมันเลยเผยแล้วเพราะว่าเรื่องเสือจูบเยอะมากเป็นนางเอกปากเบี้ยว
อ๋อจูบ
โดนมี love scene เยอะมากในเรื่อง
จูบเยอะมากอะไรอย่างงี้
จูบจนปากเบี้ยวเหรอคะ
เสือ ใช่
<laughs> จริงนะ
โดนแซว
ได้อะพี่อนันดาพูดมาอย่างนี้
มันไม่ได้ก็มันมีที่มาที่ไปของบทด้วยแล้วค่ะแต่ว่าช่วงนี้ยังค่ะอาจจะมีน่าจะอีกสักพักหนึ่งช่วงหลังๆอะค่ะจะจะจูบเยอะจะตบจูบจะตบจูบอะค่ะแล้วก็พี่อนันดาก็คงเป็นพระเอกที่หน้าเบี้ยวเหมือนกันนะเพราะว่าโดนตบเยอะมาก
จริงๆเขินไหมคะ
จำได้ไหมว่าจูบไปกี่ครั้งบ้างที่
อุ้ยจำไม่ได้ค่ะจำไม่ได้
คิมเขินไหมเข้าฉากกับพี่อนันดาอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบนัวกัน
ช่วงแรกๆจะเขินค่ะแต่ว่าพอหลังๆแบบรู้นิสัยเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาแบบไม่ได้อะไรอะไรอย่างงี้แล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นพี่ชายคือสนิทกันแล้วค่ะมันก็เลยแก้เขินก็เลยแบบไม่ไม่ได้เขินมากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เห็นบอกว่าเรื่องนี้ฉากจูบนี่เป็นร้อยๆเลยว่างั้น
โอ้ยเยอะขนาดนั้นหรอกอะแต่ก็เยอะเยอะที่สุด
อืม
ตั้งแต่เล่นละครมาค่ะ
ตั้งแต่เล่นมา ต้องขออนุญาตมาก่อนไหมคะงานนี้
ไม่ได้ขออันนั้นก็เป็น
<chuckles>
character ในในตัว
อ่า
ในเรื่อง อะค่ะ
พอมีถามถามเออมีแซวๆถามถามอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
เขามีมาแซวๆค่ะ
ไม่มีไม่มีค่ะ
พอประกบคู่กับพระเอกคนใหม่อย่างเงี้ยแล้วจูบเยอะขนาดเนี้ยกลัวแฟนคลับเราแบบไม่พอใจไหม
หมากคิมอะไรอย่างงี้
เอาจริงๆแล้วคือแฟนคลับเราเป็นแฟนคลับของเราใช่ไหมคะเป็นแฟนคลับของคิมเบอร์ลี่เพราะฉะนั้น ตัวละครที่เราเล่นน่ะ มันไม่ใช่คิมเบอร์ลี่เพราะฉะนั้นคิมว่าเขาคงเข้าใจอะค่ะ ว่ามันมันไม่ใช่ตัวเรา มันคือเราเล่นเป็น character ตัวนั้น แล้วเราก็เป็นนักแสดงคือเราต้องทำให้ทุกอย่างและบท มันมีที่มาที่ไปด้วยค่ะ ว่าทำไมต้องจูบทำไมต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้จูบเยอะที่สุดเลยไหมตั้งแต่เล่นมา
นอกจากนั้นแล้วปะ
ที่สุดอะค่ะ
<laughs>
เห็นว่าพี่หมากไม่กล้า
พี่แจ๊ค พี่แจ๊คสวัสดีค่ะ
นอกจากนั้นแล้วประกบคู่กับพี่อนันดาเนาะกระทู้พันทิปก็เลยแซวบอกว่าเราตัวใหญ่กว่าพี่อนันดาอีก
เราตัวใหญ่กว่าเหรอคะ
ใช่กระทู้พันทิปนะแซวพี่ไม่ได้แซวนะ
ไม่รู้
อ่าอ่าอ่าอย่างนี้เรามีแบบว่านอยบ้างไหมอ่ะ
ไม่อะ
โดนแซวแรงขนาดเนี้ย
ไม่เพราะว่าตัวจริงเราไม่ได้ตัวใหญ่กว่าเขานี่
อย่าง love scene อย่างเงี้ยย้อนไปมันก็มีแบบว่าเหมือนบอกว่าพี่หมากเองก็ห่วงห่วงอะไรอย่างงี้ love scene เยอะเพราะว่ายังไงบ้าง
ไม่หรอกมั้งคะไม่หรอกเขาก็มี love scene ตั้งเยอะนะกับนางเอกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องงานกัน
เข้าใจค่ะ
แล้วโอเคกับฉายาที่พี่อนันดาตั้งให้ไหมคะว่าเป็นนางเอกปากเบี้ยว
ขอเอาคืนได้ไหมคะ
ได้
ฉายาหน้าเบี้ยวค่ะ
อ๋อของพี่อนันดาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะคิมอย่างล่าสุดมันมีหนังสือค่ะเขียนแซวเหมือนแบบว่านางเอกคอควายโป๊แตกใช้ของแบรนด์เนมปลอม
ปลอม
แล้วแบบว่า
ใคร
นางเอกคอควายคนก็เลยแบบว่าเอ้ยจับตาอ่า
เออมันก็เลย เอี่ยวชื่อเราไปด้วยนิดนึง
หนูเนี่ยใช้ของปลอม
เออ
รู้สึกยัง
ไม่มีทางไปดูบิลได้เลยค่ะได้เป็นของปลอมคงเป็นของปลอมที่แพงมากอะ
เออ เออ
ท้าดูบิลกันเลยเนาะ
ซีเรียส
ได้เลยค่ะ ดูได้เลย
ซีเรียสไหมคนบอกว่าคิดตีความไปว่าเป็นเราอะไร
ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าจริง ๆ แล้วก็ไม่อยากให้คิดแบบนั้นเพราะว่าเรากว่าเราจะได้ของหนึ่งชิ้นเราทำงานเหนื่อยมากแล้วเราก็ซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองแล้วเราก็รู้สึก
ค่ะ
เราได้ซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมันไม่มีทางปลอมแล้วบอกเลยค่ะ ว่ามันไม่ปลอมแน่ๆค่ะ
ปกติเราก็ใช้ของแบรนด์เนมของแท้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
เราไม่ควรใช้ของปลอมไหมพี่
เออซึ่งที่มาของเหตุการณ์คือเป็นอย่างนี้ค่ะแบบว่ามีนางเอกคอควายอ่ะเขาเหวี่ยงในกองถ่ายแล้วทีเนี้ยช่างช่างแต่งหน้าเลยไม่พอใจก็เลยยกกระเป๋าขึ้นมาแล้วบอกว่าเนี่ยของปลอมอะไรเงี้ยเรามีได้เหวี่ยงในกองถ่ายบ้างไหมคิม
ไม่มี ไม่มีมีแต่คุยเล่นฮาเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่
รู้สึกยังไงคะที่แบบใครก็จับตาว่าเป็นเราว่าเราแบบก็คอควายก็คิมอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกค่ะ
อ๋อ
ซีเรียส
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
คิมขอตะปูนิดนึงนะ